คุณผู้ชมครับเมืองทองทีวีของเราจะพาคุณผู้ชมมาเช็คความพร้อมของขุนพลกิเลนผยอง SCG เมืองทองยูไนเต็ดนะครับก่อนที่วันพรุ่งนี้ศุกร์ที่ 11 ธันวาคม จะเปิด SCG Stadium ต้อนรับการเยือนของทีม PT ประจวบ FC คู่นี้แข่งขันกันช่วงเวลา 18:30 น.นะครับแฟนคลับกิเลนผยองท่านไหนสะดวกเรียนเชิญนะฮะมาให้กำลังใจกันได้ที่สนาม SCG Stadium นะครับสามารถมาซื้อตั๋วเข้าชมเกมการแข่งขันคู่นี้ได้หน้าสนามเลยนะครับส่วนแฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนไม่สะดวกนะครับก็สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง AIS Play เช่นเคยนะครับ AIS Play เนี่ยสามารถดูได้หลายช่องทางเลยนะครับไม่ว่าแฟนคลับกิเลนผยองของเรานะฮะกำลังขับรถหรือติดงานอยู่เนี่ยสามารถดูได้ภายในแอปพลิเคชัน AIS Play เลยหรือถ้าเกิดใครที่บอกว่าโอ้โหดูในมือถือมันอาจจะไม่สะดวกสักเท่าไหร่นะครับ คุณลองเปิดคอมพิวเตอร์นะครับแล้วเข้าไปที่เว็บไซต์ AIS Play ก็สามารถรับชมได้ด้วยเช่นกัน นอกจากนั้นนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่มีกล่อง AIS Play Box หรือ Apple TV แล้วก็ Samsung Smart TV นะฮะ ก็สามารถรับชมเกมการถ่ายทอดสดคู่นี้ได้สะดวกสบายผ่านจอโทรทัศน์ได้เลยนะครับ เรียกว่ารับชมได้อย่างง่ายๆ AIS Play เนี่ยดูง่ายมากๆ ลูกค้าท่านไหนไม่ได้เป็นลูกค้าของ AIS ก็สามารถโหลดแอปนี้แล้วก็มาเปิดเข้าชมได้นะฮะ ชมฟรีนะครับ คุณผู้ชมไม่ได้เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับก็จะแข่งเร็วกว่าคนอื่นๆ สักนิดหนึ่งนะครับสำหรับคู่ระหว่าง SCG เมืองทองยูไนเต็ดกับทีม PT ประจวบ FC มองในแง่หนึ่งคือพักผ่อนน้อยจากเกมที่พบกับBG ประทุมมา แต่ว่าพอหลังจบเกมนี้ก็อาจจะได้พักเยอะขึ้นนะครับ ก่อนที่เราก็จะเปิดบ้านพบกับสุพรรณบุรี FC ในวันที่ 19 ธันวาคมถัดไปนั่นเองล่ะครับ ความพร้อมของสโมสรกิเลนผยองของเรานะครับในส่วนของผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บเนี่ยรอเช็ค ดาเล พิชาอุทรา สรวิทย์พันทอง สลิงคานพรมสุภะ เดี๋ยวก็ต้องมารอเช็คอาการบาดเจ็บของ ลูคัสโฮชาอีกด้วยนะครับที่คิ้วซ้ายแตกนะครับจากเกมที่เราเล่นกับทีม BG ประทุมนะครับแต่ถ้าโฮชาสลิงคานลงไม่ได้เนี่ยก็ยังจะมีมาโก้บาลินีรวมไปถึงชาชายแสงดาวเป็นตัวเลือกให้กับกุนซือมาริโอยูรอฟสกี้ในตำแหน่งเซนเตอร์อยู่ด้วยเช่นกันล่ะครับ แล้วก็เช็คฟิตของซาดอร์มีซาเยฟนะครับที่นัดที่แล้วฝืนลงเล่นทั้งที่มีการบาดเจ็บรบกวนอยู่ส่วนวิลเลียมพอฟนั้นไม่สามารถลงทำการแข่งขันในวันพรุ่งนี้ได้อย่างแน่นอนล่ะครับ พอฟเนี่ยไปลุ้นเอาในช่วงการบุกเยือนทรูแบงคอกยูไนเต็ดหรือว่าในปีหน้านะครับช่วงมกราคมนั่นเองนะฮะ โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้เองต้องมาดูสภาพร่างกายของนักเตะขุนพลกิเลนผยองของเรานะครับที่ลงสนามในช่วง timing 130 นาทีในฟุตบอล FA ครับที่ผ่านมาต้องไล่เช็คกันละครับว่าใครมีการล้าสะสมมาบ้างส่วนแบ็กซ้ายเป็นการชั่งใจของโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้นะครับว่าจะใช้ไดสเกะซาโตะหรือไม่หลังจากเกมบุกเยือนการท่าเรือเจ้าตัวมีอาการบาดเจ็บใต้ตาแตกนะส่วนตำแหน่งอื่นๆก็อยู่กันอย่างครบครันแล้วครับไม่ว่าจะเป็นสุพรพินากาตาโพ ฉัตรมงคลวัฒนาพลายนุ่มนะฮะมิดฟิลด์กำลังหลักของสโมสรกิเลนผยองของเรานะครับแล้วก็ยังมี choice ให้เลือกหลายต่อหลายคนเลยจะเลือกสหรัฐกัญญาโรจน์ก็ได้ในการลงมาปั้นเกมนะครับหรือว่าจะเลือกวงศกรชัยกุลเทวินก็ได้นะครับช่วงหลังๆโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้ก็หยิบจับน้องๆ 2-3 คนนี้มาลงสนามบ่อยด้วยเช่นกันละครับ ในส่วนแดนหน้าถ้าแดเลลงไม่ได้นะครับเราก็ยังมีปรเมศอาจวิไลแล้วก็กรวิทยาสารอ standby ให้โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้เลือกใช้งานในเกมที่จะพบกับทีม PT ประจวบ FC แน่นอนโค้ชมาริโอมองว่าเขาไม่มี 11 ผู้เล่นตัวจริงที่ตายตัวนะครับสามารถเปลี่ยน น้องๆคนที่มีสภาพร่างกายที่ สมบูรณ์ 100% ลงสนามแทนได้ที่สำคัญอาจจะได้ความกระหายในการลงสนามของน้องๆหลายต่อหลายคนด้วยซ้ำไปละครับแต่ก็ต้องมามองถึงโจทย์ในการรับทีม PT ประจวบ FC นะครับต้องบอกว่าผลงานของทีม PT ประจวบ FC ถ้าไม่มองถ้วย FA Cup นะฮะ โปรแกรมในไทยลีก PT ประจวบ FC มีผลงานดีกว่าสโมสรกิเลนผยองอีกนะฮะ3เกมหลังเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นทางฝั่งของ SCG เมืองทองแต่ของเราเนี่ย3เกมหลังเนี่ยแพ้2เสมอ1นะครับเกมล่าสุดของ PT ประจวบ FC ก็คือเอาชนะทีมตราด FC มาได้4-2นะครับ เกมรุกน่ากลัวครับอย่างที่เคยบอกไปในคอนเทนต์ก่อนหน้านี้วิลเลียมเอลิเก้นะครับถ้ายืนชิดริมเส้นขอบสนามเมื่อไหร่นะฮะเขาพร้อมที่จะพาทัวร์พาแนวรับของสโมสรกิเลนผยองของเราปวดหัวปั่นป่วนนะฮะสมัยก่อนเราจะเห็นว่าเราทิ้งตัวประกบถึง2คนมาประกบเอริเก้กันเลยทีเดียวนะฮะแต่นี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าโค้ชมาริโอยูรอฟสกี้จะมีแท็กติกในการรับมือเอริเก้อย่างไร แล้วก็ยังมีศูนย์หน้าตัวอันตรายอย่างโมต้าอีกคนหนึ่งนะครับที่เป็นต่างชาติที่มีคุณภาพของทีม PT ประจวบ FC นั่นเองนะครับเกมวันพรุ่งนี้อาจจะเป็นเกมที่อึดอัดของสโมสรกิเลนผยองแอดเชื่อว่าจะไม่แตกต่างจากเกมที่เราพบกับสวาทแคทนครราชสีมามาสด้า FC นะครับที่จุดเปลี่ยนของเกมมันจะอยู่ที่ความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆภายในเกมนั่นเองนะครับและแน่นอนว่าทีม PT ประจวบ FC ก็ต้องฝากความหวังไว้ที่นักเตะต่างชาติที่จะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเกมการแข่งขันได้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วนักเตะทั้งทีมของสโมสรกิเลนผยองของเราต้องมีสมาธิมากๆมีสมาธิเช่นเดียวกับเกมที่เราเล่นกับทีม BG ประทุมนะครับและเราจะได้ผลการแข่งขันที่ดีในเกมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับกองเชียร์เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแฟนคลับกิเลนผยองของเราท่านไหนสะดวกเรียนเชิญมาให้กำลังใจกันได้ณสนาม SCG Stadium นะฮะมาซื้อตั๋วหน้าสนามได้เลยนะครับ ตั๋วมีเพียงพอสำหรับแฟนคลับทุกๆคนเลย แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถชมการถ่ายทอดสดได้ทาง AIS Play หรือช่อง 11 อีกหนึ่งช่องทางนั่นเองล่ะครับ และนี่นะครับก็คือความพร้อมของสโมสรกิเลนผยองที่เมืองทองทีวีของเราเก็บมาฝากครับ